ซาบซึ้ง นะคะก็สวัสดีนะคะ ช่างผ่านไปด้วยความเร็ว ไวไหมคะ3 วัน 2 คืนพอไหมคะ ไม่พอ นะคะ3 วัน 2 คืน มันผ่านไปด้วยความเร็วแล้วอ๋อยก็เชื่อว่าวันนี้ในใจหลายๆคนน่ะ ทำไมมันไปไวขนาดเนี้ย ทำไมอะไรนะคะที่จองเลยใช่ไหมคะจองก่อนเลยนะ จองไว้แล้วบุ๊กไว้แล้วนะคะ ก็คำพูดที่เมื่อกี้พี่ๆพูดเนี่ยพี่เชื่อไหมว่า มันเป็นคำพูดที่แบบ กินใจอะ ซึ้งแล้วก็รู้สึกว่า พอเมื่อกี้ที่พิษณุพูดเสร็จ อ๋อยรีบบอกต้นบอกต้นอยากฟังอีกมีพี่คนอื่นอีกอยากฟังอีกเวลาเราได้อะไรที่มันเป็นแบบน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเนาะ มันก็อยากฟังอีกมันก็เหมือนต้นไม้อยากได้ปุ๋ยอะ ถูกไหมคะคำพูดของคนเหมือนกันมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจคนที่ทำให้คนเนี่ยอยากทำงานต่อมีกำลังใจทำต่อ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของพี่กิตติหรือว่าพี่เองก็ตาม wording ต่างๆเหล่านี้ แน่นอนค่ะอ๋อยต้องสื่อสารถึงเจ้านายอยู่แล้วนะคะเขาต้องได้ยินเหมือนที่อ๋อยนั่งฟังด้วยตัวเอง นะคะแน่นอนเพราะทุกคนก็เป็นคนทำงานแล้วก็คำพูดจากลูกค้าเนี่ยแหละค่ะหรือ partner ด้วยกันเนี่ย มันเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเดินต่อ นะคะ ก็ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้ออกมาพูดแต่อ๋อยรู้ว่าสายตาที่ส่งมาเนี่ย มันบ่งบอก แล้วกำลังบอกอ๋อยว่าอะไรอยู่ ทุกสายตาเนี่ยส่งมาเนี่ย บอกคำนั้นว่าขอบคุณครับขอบคุณมากๆจริงไหมคะ นะคะอันนี้รับรู้ได้นะคะ3 วัน 2 คืนจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม บางท่านยังไม่เคยมานะคะ ก็ยังรู้สึกเกรงๆยังรู้สึกว่าจะพาเราไปไหนเนี่ย นะคะและคำถามมากมายใช่ไหมคะ ทำไมให้ผมนอนคนเดียวนอน2 คนกับใครก็ไม่รู้ซึ่งผมไม่รู้จัก เป็นไงคะเดี๋ยวนี้ ดีแล้วค่ะ ดีแล้วครับครั้งหน้าไม่ต้องเอา2 คนนะพี่เอาคนเดียวนะ ทุกเรื่อง ทำไมนอนคนเดียวทำไมให้มาคนเดียว รู้คำตอบหรือยังคะ คุณได้เพื่อนใหม่ทันทีเลย พี่ๆได้เพื่อนใหม่ทันทีเลย นะคะคำถามเนี้ยจะเป็นคำถามทุกปีตั้งแต่อ๋อยจากไปอังกฤษอ่ะ เป็นคำถามทุกครั้งจะต้องมาแล้วพี่อ๋อยทำไมไปคนเดียววันแรกนะ พอผ่านไปวันที่2.7 วัน พี่อ๋อยครับครั้งหน้าก็เอาคนเดียวเหมือนเดิมนะ ไม่เอาหลายคนเพราะผมได้เพื่อนใหม่โดย automatic เหมือนที่เมื่อกี้พี่กิติบอก วันที่จากไปอังกฤษเหมือนกันพี่กิติมาคนเดียวเดี๋ยวนี้พี่กิติมีเพื่อน50คนคือผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่บุญรอดหรือว่าตัวอ๋อยเองเนี่ยไม่ใช่บุญรอดด้วยตัวอ๋อยเองแล้วกัน นะคะอ๋อยคิดว่ามันเป็น strategy อย่างที่อ๋อยคิดว่าเอ๊ะ คนเราเนี่ยมันไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวมันต้องได้เพื่อนมันต้องได้พวกมันต้องได้คนที่ร่วมที่คุยภาษาเดียวกันเพราะเราต้องการสร้างให้เป็น community ถ้า community สังคมแข็งแรงคนแข็งแรงสังคมแข็งแรงประเทศชาติก็แข็งแรงจริงไหมคะ มันจะแข็งแรงโดย automatic นะคะแต่มันเกิดจากการ บ่มเพาะเกิดจากการที่เรามาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะสิ่งที่อ๋อยเรียนรู้เหมือนกันว่า เมื่อกี้พี่ๆพูดในมุมที่พี่ๆได้รับเราอ๋อยขอพูดในมุมของบุญรอดของพนักงานแล้วกันนะคะของพนักงานบุญรอดคนหนึ่ง มีลูกค้าชอบถามว่าทำไมคนบุญรอดอ่ะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันอ่ะแล้วบอกไม่ถูก รู้สึกไหมคะ เราได้รับการดูแลจากเจ้านายแล้วกัน เราได้รับการดูแลจากเจ้านาย จากคุณอย่างคุณสันติเนี่ยเวลามีโอกาสได้ประชุมทุกครั้ง นายชอบพูดคำว่าอะไรรู้ไหม อย่าลืมหันไปดูลูกน้อง อย่าลืมหันหลังไปดูลูกน้องดูแลลูกน้องให้ดี เวลาดูแลลูกน้องให้ดีนั่นแปลว่าเหมือนที่พี่พิษณุพูดเลย มันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ body mind ทำยังไงสปิริตที่เรามีให้เขาอ่ะ เขาก็จะกลับมามีให้เราเช่นกัน ทำไมพี่ๆถึงได้รับความรู้สึกว่าให้มัน VVIP ซะเหลือเกิน เพราะว่าเราได้รับเรื่องนั้นจากนายก่อน การให้ไม่สิ้นสุดมันเป็นเรื่องของ DNA ของพวกเราชาวสิงห์จริงๆการให้ไม่สิ้นสุดเนี่ยจากแค่คำพูดอ๋อยเนี่ยได้รับคำพูดจากนายทุกครั้งเลย หันไปดูลูกน้องก่อนลูกน้องกินอิ่มไหมถ้าอิ่มเราก็ มันอิ่มทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อเราได้รับตรงนี้มาเสร็จเนี่ยเราก็รู้เลยว่าสิ่งที่นายให้เรามาเราควรต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้ส่งต่อ ไปยังพี่ๆเพื่อนๆเอาเรียกพี่ๆเพื่อนๆแล้วกันนะคะทุกๆท่านเช่นกัน นะคะฉะนั้นเรื่องราวของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ย เวลาให้เสร็จพอเราดีจากคนในบ้านครอบครัวเราแข็งแรงเราก็เพียงพอที่จะส่งต่อไปยังสังคม สิงห์อาสาเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้ นายให้เรา เราให้ลูกน้อง ลูกน้องให้ลูกค้า ลูกค้าขยายไปยังสังคมต่างๆนี่คือเรื่องราวของคำว่าครอบครัวสิงห์คือสิ่งที่อ๋อยได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลาที่อยู่สิงห์คอร์ปอเรชั่นมา17ปี แล้วก็มันซึมซับอยู่ในสายเลือด แล้วมันก็ไม่พอเรายังไปส่งต่อให้คนในครอบครัวเรา แล้วคนในครอบครัวก็จะเป็นแบบนี้ เราจะนึกถึงคนอื่น เราจะแบบคนข้างๆเราอะ เราจะทำยังไงอะให้คนรอบข้างเราดี แล้วเราก็จะดี เพราะเราเลือกเราที่จะอยู่ในครอบครัวที่ดีสังคมที่ดี นะคะ ก็อยากจะเล่าแล้วก็แชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังนะคะ อย่างไรก็ตามภายใน3วัน2คืนอ๋อยก็เชื่อว่ามันสั้นไป มันน้อยไป นะคะ ก็พยายามจะคิดทริปอะไรสนุกสนุกขึ้นมา ก็ เวลาคิดเนี่ยก็ชอบเป็นคนแบบชอบคิดนะ แล้วก็ชอบทำด้วยนะคะ ชอบคิดแล้วก็ชอบทำ เพราะว่ามีคิดอย่างเดียวไม่ทำก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมคะ คิดทำแล้วถ้าทำเนี่ยต้องทำให้มันดี สอนลูกน้องทุกคนนะทำแล้วต้องทำให้มันดีทำจนลูกค้า unexpected ว่าที่เขาอยากจะได้มันเกินความคาดหมายของเขา เขาต้องได้เกินความคาดหมายที่เขาอยากจะได้ นะคะแล้วมันก็จะดี เพราะเราใช้เวลาในการทำเท่ากันเลย แต่เราคาดหวังผลลัพธ์ได้ว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน นะคะก็คิดว่า3วัน2คืนนี้ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะคะหรือว่าคำพูดน้องเองหรืออ๋อยเองการกระทำอะไรเงี้ยถ้าไปล่วงเกินพี่ๆอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องขอประทานโทษอย่างสูง เพราะว่า3วัน2คืนอ๋อยอยากให้พวกพี่ๆเนี่ย leave ทุกอย่างไว้ที่ บริษัทที่พี่ทำงาน นะคะเหมือนที่พี่พิษณุบอกว่าต้องไปอยู่พังงาหน้าตามก็ต้องสดชื่น พรุ่งนี้เรากลับไปสู่โลกของความเป็นจริงแล้ว ดูสิแต่ละคน พอบอกกลับไปสู่โลกเป็นความเป็นจริงเป็นไงคะ นั่นมันก็คือเหมือนที่อ๋อยพูดวันแรกนะทิ้งไว้เลยพี่3วัน2คืน สูดมันให้เต็มปอดเทคมันเข้าไปให้เต็มที่ พรุ่งนี้เรากลับไปเป็นความจริงเราก็จะมีแรงกำลังสู้ต่อไป เพราะชีวิตเขามีไว้ให้สู้นะคะสู้ต่อไปไม่สิ้นสุดก็ต้องสู้ต่อไปนะคะแล้วก็ทำให้มันดีนะคะก็สุดท้ายฝากไว้ว่า ต้องยืมคำพูดของพระยาภิรมย์ภักดีมาเพราะป้ายนั้นมันใหญ่เหลือเกินที่บริษัทวันแรกอ๋อยก็ไม่เข้าใจจนอ๋อยต้องไปถามคุณลำเนี่ยแหละ เขาบอกใช่ พระยาภิรมย์ภักดีเขียนไว้ว่า ทุกคน ควรมีส่วนช่วยเหลือ สังคมนะคะแล้วอ๋อยก็ดำเนินเรื่องนั้นแล้วก็สอนลูกน้องแบบนั้นนะคะก็ฝากประโยคที่ท่านพระยาภิรมย์ภักดีให้ไว้สังคมเราก็จะดีและเราก็จะได้กลับมาเที่ยวแล้วก็สนุกอย่างนี้อีกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อ๋อยครับ